หนังเรื่องแรกเลยมา
หนังเรื่องแรกในชีวิต
หนังเรื่องแรกเลยครับ
ไปเลยนะ
การอ่ะเป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องแรกเป็นที่จดจำมาก
อุ๊ยผมต้องบอกว่าในชีวิตผมไม่เคย อันนี้เป็นคำพูดที่ผมไม่ค่อยได้พูดจะพูดกับพี่เสืออย่างเดียวคือผมประหม่ามาก
เออ
หมายถึงว่าทุกที่ที่ผมไปอ่ะผมจะค่อนข้างมีความมั่นใจ อย่างเช่นแบบไปร้องเพลงไปเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ตามแต่ว่ารอบนี้เราเหมือนกับเราได้ก้าวเข้าไปในจุดที่ทุกคนมีประสบการณ์หมดเลย พี่เต๋อเองพี่เต๋อก็เล่นหนังมาเยอะมาก เล่นหนังมาแบบ ตั้งแต่ผมจำความได้อ่ะคืออยู่มาค่อนข้างนาน แบบ
แล้วเราจะ
ถ้าเขาได้ยินเขาคงดีใจที่ผมดูเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
เด็กแค่ไหนคะ
เด็กมากเด็ก
ถ้าเราพูดแก่มันจะได้มั้ยถ้าเรา
<laughs>
อุ้ย
โตมาขนาดเนี้ย
ใช้คำว่าโตดีกว่าครับใช่ครับแล้วก็แบบอย่างพี่นุ้ยเองก็เป็นโอ้โหเราเห็นที่เขาเป็นตลกที่เขาเองก็อยู่ในวงการตลกมานานมากๆนานกว่าชีวิตเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ซึ่งมันคือเรื่องจริงใช่มันเหมือนเราได้ทำงานกับอย่างอาไทยเองก็เหมือนกันอาไทยแบบว่าตั้งแต่12ปีที่แล้วเนาะพอเขาเริ่มทำงานเขาก็ทำงานในวงการตลกมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยไหนจะพี่เสืออีกเราก็เลยรู้สึกว่าโหนี่คือปีแรก ที่เราเข้ามาในฐานะนักแสดงที่แบบเต็มตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราถ่ายซีรีส์พร้อมกับภาพยนตร์ไปพร้อมกันเลย มันก็เลยแบบอู้นี่ก้าวแรกของเราซึ่งมันเป็นก้าวที่ใหญ่มากมันเลยมีความ ประหม่าเล็กๆแบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเรา จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบว่าได้พี่ๆได้ผู้กำกับช่วยอย่างเงี้ยมันก็เป็น character หนึ่งที่เล่าออกมาโดยที่มันก็ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าสนุกมันลงตัวมากสี่คนไม่ทับลายกันเลย
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้าห์อู๋ถึงแบบว่าทุ่มเทขายทุกมุกขายทุกเม็ดให้กับผู้กำกับให้กับเพื่อนๆด้วยความตั้งใจถูกปะ
คือผมจะบอกว่า บางทีผมใช้คำว่าขอร้องแล้วกัน
ขอร้องให้เขาใส่
ขอร้องเพราะว่า
ใส่
มันด้วยความที่เราเห็นเขาเล่นกันแล้วเราก็อยากเล่นคือ
เออ
พี่นุ้ยเนี่ยคือธรรมชาติของเขาเลยจากที่ทุกคนเห็นคือเขาหัวไวมากอาไทยก็รับโบ๊ะบะคลังพี่เต๋อเขาก็ศาสตร์อยู่แล้วส่วนเราเองเนี่ยเราได้เล่นเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างเล่าเรื่องมันอยู่ในหัวใจเราเต็มไปหมดเราแบบอยากบ้างแต่ว่าเราต้องคีปเอาไว้เราก็เลยแบบค่อนข้างขายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ เออ อ๋อ
อย่างที่บอกว่าส่วนผสม4คนนะครับ มันแต่ละคนก็จะมีลายของตัวเองซึ่งมันสนุกไม่เหมือนกัน
เออ
ต้องรอดูต้องติดตามมันมากๆ
แต่พี่เต๋อบอกว่าพอต้าห์อู๋เล่นปุ๊บจากอะไรนะอ่าวไทยเหรอไปทะเลนู่นออก
จากแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปแปซิฟิก
เจ้าพระยาไปนู่น
ขั้วโลกเหนือ
เขาว่ากันว่าชีวิตคือการล่องเรือครับ
อ่าวไทย
อริส
จากอ่าวไทยกลับไปเจ้าพระยา
โตเติลโคลัมบัสเนี่ย
เออ
ถ้าเขาไม่ล่องเรือเขาก็ไม่เจอทวีปอเมริกา
เออ
แต่เรารู้ไหมว่าเราไปคนเดียวไม่มีคนเขาไปกับเราอ่ะ
เราไม่รู้ครับไม่ทราบเลยคือรู้ตัวอีกทีก็อยู่คนเดียวแล้ว
เป็นยังไงบ้างพอมันต้องเข้ากองมันต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
หูหลักๆเลยผมไม่เตรียมอะไรนะเพราะว่าบทเนี่ยบทเรา read ไปจนเราจำได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องไปก็ต้องไปรอเจอหน้างานเพราะว่าสิ่งที่ส่วนใหญ่จะคาดเดาไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าพี่นุ้ยจะเล่นอะไรบ้าง
อ๋อ
เราไม่รู้เลยว่าอาไทยเขาจะมาเวไหนคือผมต้องบอกว่าผมเนี่ยขอแต่เขาอะของจริง ของแถมเขาคือของแพงหมดเลยพี่นุ้ยกับอาไทยคือมันออร์แกนิกมากๆสิ่งที่เราเตรียมไปคือ เขาเล่นมาต้องห้ามขำต้องไปต่อต้องอยู่กับสถานการณ์คือมัน มีซีนที่ผมขำแบบขำจนไม่รู้จะขำยังไงอะครับ
ยังไงยังไงถ้าเขาเล่นขำมาเราจะเก็บหน้าไงเพราะเราอยู่ในเฟรมเดียวกัน
มันอึ๊บยังไงไหม
ต้องหยิก
โอ้โห
แล้วต้องบิดคือเรากลัวอยู่ไงเราต้องแบบ คิดไปตามตัวละครคือบางทีก็หลุดขำแบบหลุดขำไปเลยก็มีเยอะเยอะมาก
จริงๆเรากังวลใครมากที่สุด
กลัวเหรอครับ เพราะว่ากลัวพี่นุ้ย
ทำไมอ่ะ
พี่นุ้ยแกหัวไวแกส่งไวแกเหมือนแกคิด แกปุ๊บว่าปะส่งมาแล้วแต่ถ้าเราไม่ทันปุ๊บเนี่ยเราจะแย่แล้วใช่พี่นุ้ยแกจะเป็นคนส่งไวแต่ว่าพี่นุ้ยจะเป็นคนบอกก่อนถ้าสมมติว่าเขาจะเล่นกับเราเขาจะบอกเอ้ย
เตรียม
ใช่ครับ
แต่เราก็ใส่ไปเยอะเหมือนกันนะ ใส่จนผู้กำกับบอกว่าพอเหอะ
ซื้อ
ขอเป็นคำว่าขอร้อง
อ๋อใช้คำนี้ขอร้อง
จริงๆแค่บอกว่าเนื้อมันอร่อยแล้วบางทีผมแบบว่าอุ๊ยอยากดื่มน้ำตามบ้างใช่
อย่าเติม
เราไปเยอะมันเราไปเยอะมันน้ำอ่ะ
ก็ออกทะเลนั่นแหละครับ
แต่พี่เต๋อบอกว่าเอออย่างน้อยก็แบบเห็นต้าอู่แล้วเหมือนมีไฟในกองอะไรอย่างเงี้ย
จุดไฟเขา
ไฟมันลุกใหญ่เกินไงเออ
คือด้วยความที่จริงๆแล้ว อย่างที่ทุกคนผมเคยสัมภาษณ์ไปว่าจริงๆเราถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์เนาะถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์ Century of Love เลย มันเลยเป็น3วันที่เครียดกับอีก3วันที่ตลก
อ่า
มันเลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรา
ผ่อนคลาย
อยากมาเอาความสุขอ่ะแล้วคือกองนี้มันสนุกมากๆมันปกติผมใช้ energy 100เลยอยู่กองนี้มันต้อง120อ่ะ ใช่ผมอาจจะไม่ตื่นตลอดเวลาแต่ตื่นแล้วคือสุดบางทีผมต้องนอนจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อ่ะเพราะว่าแบบ action ปุ๊บมันอ้าอ้ออย่างเงี้ยมันใช้พลังงานเยอะมาก
แสดงว่าก็มีความกังวลกับการที่เข้าฉากว่าเดี๋ยวว่าถ้าเราใส่น้อยไปเดี๋ยวจะจมจะหายหรือว่าจะแบบ
เดี๋ยวจะจมจะหายปะ
ไม่ฮา
คือด้วยตัวบทอยู่แล้วอะครับด้วยตัวบท
นี่มาแล้วนี่ไงที่ติดตามแต่เด็ก
นี่
ด้วย
ยังไงเขาติดตามผลงานแต่เด็ก
อะไรวะนะ
พี่เต๋อเขาบอกเขาติดตามผลงานตั้งแต่เด็ก
เด็กตัวน้อยนี่
เด็กตัวน้อย
เด็กอย่างนี้เลย
เด็กอะไรตัวเท่านี้
<laughs> เอา
แล้วดูสินะ กังวลนะพนมคุณลุงมายืนมองนะ
อย่าให้เห็นว่าวิดีโอคอลมาเวลาเหงานะเอ
โอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
้ย เข้าไวทองเลย
โอ้ย
แต่เมื่อกี้
ผู้ใหญ่เดี๋ยวสมัยนี้เวลาเหงาเขาจะโทรหา
เขาบอกเขาไม่เหงาเลยเขาอยู่กับน้องใหม่เขามีความสุข
พี่ใหม่ทำงานช่วงนี้ถ่ายแม่หยัว พี่ใหม่ถ่ายแม่หยัวเขาก็แบบเอ้ยไม่ว่างบ้างไม่ว่างบ้าง
ก็เลยคอหาต้าอู่
อ่ะแล้วลุงเขาคอมาทำไมอ่ะลุง
วันดีคืนดีฟิตเนสคนเดียว
โอ้
กดวิดีโอคอลมาเราก็อ่านพออ่านออกแหละ
อ่ะ
เหงา
แล้วหลานเนี่ยเราต้องปลอบคุณลุงยังไงปลอบ
ก็เราก็ต้องชวนคุยอะครับเราต้องไม่แบบว่าไปจี้แบบจุดเขา
เราหรือไหมลุงเราหรือไหม
ไม่ค่อยเล้าหรือครับแล้วก็เอาแบบบางทีโทรมาหาเราแล้วก็แบบเราอยู่ห้องเราก็เอาแมวให้เขาดูบ้างชวนคุยนู่นแต่ว่าพี่เต๋อจริงๆว่าเราคุยบางอย่างที่มีสาระค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าในมุมของละครหรือว่าหนังเองอ่ะเขาจะมาคุยแลกเปลี่ยนกับเราเหมือนวันที่ไปดูวิมานหนามอย่างเงี้ยวันเราก็นั่งข้างๆกัน
อืม
แล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย เรื่องนี้ดีจังเลยแล้วเราเล่นต่อเขา
อ่า
ใช่มันก็จะมีความแบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอมาเล่นเรื่องนี้เราได้อะไรไปบ้าง
อูเยอะครับผมว่าในเรื่องนี้มันคือในเรื่องของการทำงานแล้วกันเพราะว่าผมเองไม่เคยทำงานในกองของภาพยนตร์ด้วยมันก็เป็นการทำงานที่อีกแบบหนึ่งแล้วก็ตัวละครที่เราไม่เคยได้จับความการถ่ายภาพยนตร์มันเป็นเบอร์ไหนและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่องของ horror comedy มันเป็นเขาเล่นกันยังไงจังหวะแบบไหนก็คือ อย่างน้อยวันนี้ได้มาสัมผัสแล้ว
อืมจริงๆเขาไม่ปลดล็อกสำหรับเรามาเพราะต้าห์อู๋เป็นคนค่อนข้างจริงจังกับการแสดงจริงจังจนบางทีผู้กำกับบอกว่ามันไม่ใช่ณวันนี้มันโอเคขึ้นมาสำหรับเรา
จริงจังเกินเหรอครับ
จริงจังแบบว่าเล่นจนแบบว่าเราเครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมีช่วงที่ผมเครียดแต่ว่าแค่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนถ่ายซีรีส์แต่ว่าตอนถ่ายแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆมันถูกปลดล็อกมาจากตั้งแต่ถ่ายซีรีส์แล้วด้วยว่าเราทำงานกับพี่หวอวรวิทย์เนาะเราก็ค่อนข้างจะต้อง relax เข้าสู่กระบวนการหนังมันก็ต้อง relax แต่บางทีเรา relax เราแค่รู้สึกหุ้ย เรา relax ไงศูนย์เข้าใจคำว่าศูนย์ไหมฮะ นั่นแหละครับเป็นประมาณนั้น
อ่ะสรุปเรื่องนี้เล่นเป็นตัวเองหรือเล่นตาม character
character ครับ character มากเมื่อกี้ถ้าดูก็คือแบบอันนั้นคือถ่ายพร้อมกันกับพี่ซานนะครับ
เออ ค่ะ
แต่ character
แล้วจะต่างกันเลย
ต่างกันเลยใช่คือมันไม่เหมือนกันเลย
ดีใจไหมที่พี่เต๋อบอกเราเป็นดาวรุ่ง
จริงอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ดาวรุ่งพุ่งไปเลย
ดาวรุ่งพุ่งพุ่งสุด
เหมือนดาวหางฮันเล่
อันนี้จริงใช่ไหมฮะ
จริง
ทำไมรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจเหรอ
นางพูดจริง
ๆเอาพูดจริงๆ
โอ้ยขอบคุณพี่เต๋อมากเลยนะครับ
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่ง
ขอบคุณพี่เต๋อมาก
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
เออดาวรุ่งเป็นไงบ้างพี่เต๋อมาการันตีเขาไม่เชื่อว่าเราพูดว่าเราเป็นดาวรุ่ง
เป็นดาวรุ่งดาวหางฮันเล่
เออ
คุณคือดาวรุ่งวงการนะ
เออ
อุ้ย
เอ้ย
จริงไหมเนี่ย
พี่เต๋ออีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเราชอบ video call ไปกวนใจเขาไปดูแมวห้องเขาอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เราเหงา
น้องใหม่ถ่ายให้อยู่นะ
วิดีโอคอลไปใช่แต่ดูแมวเนี่ยเขาเสนอมาเอง
เออ
ผมไม่ได้จะขอดูแมว
<laughs>
แล้วเราดูมะ
อะไรเลย ดู
ขอดูไหม
ทำไมเราใจง่ายอ่ะ
อารมณ์ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดี
บางทีเขาอยากดูแมวที่เป็นแบบแมวแบบอ่ะตัวเองอะไรอ่ะเขาอาจจะถ่ายหนังอยู่ถ่ายละครอยู่
อยากดู ทำไมเราต้อง video call หาเขาว่า
เออมันเหงาขนาดไหนอ่ะ
เออ
ก็จริงๆก็คือคิดถึงเขานะ
เออ
พอมันช่วงเวลาที่มันห่างกันไปก็รู้สึกว่า
เออ
คือมันไม่ ผมไม่ได้เจอใครที่มี energy แบบนี้อีกแล้ว
โอ้ย
เน้อยมากครับแล้วเราก็ สัมผัสถึง energy นั้นแล้วแบบเอ้ย มันหายไปผมก็เลยเลิกวิดีโอคอล
moment อะไรเนี่ย
อ๋อ moment อย่างนี้แสดงว่าเรื่องหน้าก็คือไม่ต้องเขียนยูรีแล้วเขียนวายเลย
วาย
ได้มาได้มา
หรือจะให้เขาเล่นกับแมว
อ้าว
ครับ
แปลกๆนะพี่เอ็ม
เอ้ยแต่ดี
ดีใช่ไหมครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
ยังไงก็ฝากต้าห์อู๋ด้วยนะครับเป็น
โอ้ย
เขาเป็นแบบเป็นถือว่าเป็นน้องรักผมคนหนึ่ง
แจ็คร้องไห้เนี่ยแจ็คร้องไห้แล้วเนี่ย
จะได้วิดีโอคอลหาอีก
แจ็คแฟนฉันร้องไห้แล้วเนี่ย
แจ็คแฟนฉันนะครับ
เออน้องรักนะ
ลืมแจ็คไปแล้วฮะ โอเคได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเออเอ็นดู
ขอบคุณครับพี่
อันนี้เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ยังครับยัง
ยัง
อ้าว
มาขอบคุณไงดาวรุ่ง เอออย่างต้าห์อู๋รู้สึกคาดหวังไหมกับเรื่องนี้
อุ้ยผมไม่คาดหวังเลยผมแค่รู้สึกว่าตุ่มเองนะตอนเล่นมันสนุกมากมันได้เห็นโอ้โหยังไงมันฮาอยู่แล้วว่าแทบไม่ต้องมานั่งบอกเลยว่าแบบเรื่องนี้มันสนุกยังไงครับเดี๋ยวคุณเข้าไปเดี๋ยวคุณออกมาคุณจะรู้เลยเพราะว่าณคนที่ผมเล่นเองอ่ะผมอาจจะไม่ได้แบบโหตลกแบบ MVP แต่คุณเชื่อไหมว่ามันมีหลายฉากที่มัน MVP ด้วยเนื้อเรื่องด้วยการเข้ากันของตัวละครที่เขาเป็นแบบว่า ใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วมันฮาแบบ ไม่พยายามอะทุกคนคือมันสนุกจริงๆฮะสนุกมากอันนี้การันตีแบบ ต้องรอดูอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อผมจริง
อ่ะฝาก
แต่สนุก
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะลูก
ครับฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับ404สุขีนิรันดร์นะครับ28พฤศจิกายนนี้นะครับผมสนุกแน่นอน404สุขีนิรันดร์RUNRUNนะฮะเข้าไปมันด้วยกันมันไม่ใช่แค่หนังผีตลกบางคนจะแบบเอ้ยรู้สึกว่าหนังผีตลกอีกแล้วอะเรื่องนี้มันมี signature layer customer
ซุ่ม
อะไรของมันมีลูกค้าด้วยครับมี เต็มเลยข้างบน
อ่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วเห็นว่ามีผลงานอื่นด้วยแต่ว่าต้องรอเปิดตัวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะเป็นนักร้องก็จะต้องมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างแล้วขอพูดออกไปอย่างนี้เลยกันแต่ว่าใกล้ๆนี้บอกได้เลยว่า
ปั๊ม
ติดตามได้ในวันสนั่นจอ
ติดเอ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอเอ้ย
คุณไม่ฝากตลาดนะวันสร้างสุขไปเลยล่ะ
วันสนั่นจอก็
ฝากละ
วันสนั่นจอก็ติดตามดีๆว่าต้าอู่กับออฟโรดจะได้ทำอะไรต้าอู่จะได้ทำอะไรออฟโรดจะได้ทำอะไรไดมอนด์จะได้ทำอะไรนักแสดงช่องวันจะได้ทำอะไร
เอา อ๋อ
ทุกคนต้องได้ทำอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในช่องวัน31
เออแล้วสรุปทำอะไร
แล้วจะทำอะไร
ก็ไปดูเอา
เอ้า ไปปิดจบนี่มากมอเตอร์ไซค์บินรออยู่
อุ้ยผมชอบมาก
ทำไม
ฮ่า
ชอบอะไร
แห้งเหรอแห้ง
พอดีทีมงานช่องวันอยู่ข้างๆ
อ๋อ
โอเคค่ะ
โอเค
พี่
เลิศอ่ะ เลิศไป
ขอท่ารันค่ะ ท่ารันรู้ท่ารัน
เออ ไม่เออไม่ลื่น
ไม่ทันสักกล้องเอามา1 2 3
เออ